สวัสดีค่ะ ในส่วนถัดมานะคะจะเป็นในบทของ conditional statement ค่ะ
โดยในบทนี้นะคะจะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ if else และ elif ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ if กันก่อนเลยนะคะ if เปรียบเสมือนคำคำหนึ่งที่มีความหมายว่าถ้า คือถ้าเรากำหนดให้เป็นอย่างไรให้ส่งค่ากลับมาเป็นอย่างนั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราจะใส่ input เป็นตัวเลขอายุค่ะ โดยมีคำสั่งว่าถ้าอายุหรือ age มากกว่า ยี่สิบ ให้ตอบกลับมาเป็น legal age ค่ะ โดยเริ่มจากการกำหนดตัวแปรนะคะ ให้ age เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็พิมพ์ if age ไปได้เลยตามด้วยเครื่องหมายเงื่อนไขนะคะ อย่างในตัวอย่างก็คือ เครื่องหมายมากกว่าค่ะ จะเป็น if age มากกว่า ยี่สิบ พิมพ์จดจบด้วยโคลอนจบท้ายทุกครั้งนะคะ แล้วในบรรทัดถัดมาให้พิมพ์ผลลัพธ์ตามที่ต้องการก็คือ ถ้า age มากกว่า ยี่สิบ ให้ปริ้นค่ากลับมาว่า legal age ค่ะ เรามาลองรันกันดูเลยนะคะ จะเห็นว่าจะมี output ออกมาว่า legal age ค่ะ เนื่องจาก age ที่เรากำหนดคือ ยี่สิบเอ็ด มีค่ามากกว่าเงื่อนไขที่เราเขียนไว้ก็คือ ยี่สิบ ค่ะ
ในส่วนถัดมาเป็นส่วนของ else ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับคำสั่ง if ไปแล้ว อีกคำสั่งหนึ่งที่ทำงานควบคู่กันก็คือคำสั่ง else ค่ะ โดยโปรแกรมจะทำงานในคำสั่ง else เมื่อคำสั่งใน if ไม่เป็นจริง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เริ่มจากการกำหนดตัวแปรเหมือนเดิม คือให้ age เท่ากับ สิบห้า กำหนดให้ if age มากกว่า สิบแปด ให้ปริ้นค่ากลับมาว่า can have a driving license แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขให้พิมพ์ else ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนค่ะ แล้วตามด้วยผลลัพธ์ที่อยากให้ออกมาก็คือ ถ้าอยู่นอกเหนือจาก a มากกว่า สิบห้า ให้พิมพ์ค่ากลับมาเป็น print ว่า can't have a driving license จากนั้นเราก็ลองมารันโปรแกรมกันดูเลยนะคะ จะเห็นว่า output ที่ได้จะได้ว่า can't have a driving license ค่ะ เนื่องจากค่า age ที่เรากำหนดนะคะ ไม่อยู่ในคำสั่ง if จึงพิจารณาในคำสั่ง else แทนค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของ list ternary ค่ะ list ternary เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อให้เขียนโค้ดได้สะดวกมากขึ้น เพราะเป็นการเขียนโค้ดในบรรทัดเดียวค่ะ เรามาดูการเขียนโค้ดตัวอย่างกันเลยนะคะ จากตัวอย่างที่แล้วที่มีโจทย์ว่าอายุมากกว่า สิบแปด จะให้ print can have driving license ค่ะ จะเห็นว่ามีมากถึง สี่ บรรทัดเลยนะคะ เราจะมาเขียนให้เหลือบรรทัดเดียวกันค่ะ โดยเราจะ comment ออกไปก่อนนะคะ เริ่มจากการกำหนดตัวแปรให้ age เท่ากับ ยี่สิบ ในบรรทัดถัดมาจะเป็นการเขียนแบบ ternary ค่ะ โดยการกำหนดตัวแปร status แล้วให้สั่ง print ว่า can have driving license ค่ะ เราต้องการให้เป็นอายุตั้งแต่ สิบแปด นะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่า if age มากกว่าเท่ากับ สิบแปด ค่ะ จากนั้นพิมพ์ else ต่อในบรรทัดเดียวกันได้เลยนะคะว่า else ในเครื่องหมายคำพูดว่า can't have a driving license ค่ะ จากนั้นนะคะ ในบรรทัดถัดมาให้สั่ง print เป็น format ค่ะว่า this person และตามด้วยวงเล็บปีกกาเพื่อแสดงค่ากลับให้เป็นค่า status ค่ะ เรามาลองรันโปรแกรมกันเลยนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรากำหนดให้ age เท่ากับ ยี่สิบ output จะขึ้นว่า this person can have driving license ค่ะ เนื่องจากว่า age ยี่สิบ มากกว่า สิบแปด ค่ะ และคำสั่งสุดท้ายที่ทำงานร่วมกับ if และ else ก็คือ elif ค่ะ ซึ่งคำสั่ง elif เป็นคำสั่งที่ใช้สร้างเงื่อนไขแบบหลายทางเลือกให้กับโปรแกรม โดยคำสั่งนี้ต้องใช้หลังคำสั่ง if เสมอ และสามารถจบท้ายด้วยคำสั่ง else โดยตัวอย่างนะคะ เราจะใช้เป็นเรื่องของค่าส่งตามน้ำหนักในการส่งไปรษณีย์ค่ะ โดยเป็นไปตามข้างต้นเลยนะคะ เริ่มแรกเรากำหนดให้ weight เท่ากับ สองพัน พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า if weight มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่า ห้าร้อย ให้ print ห้าสิบ บาท แต่เมื่อเราต้องการให้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ เราสามารถพิมพ์ elif แล้วตามด้วยคำสั่งที่ต้องการได้ค่ะ ก็คือ elif weight มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย แต่น้อยกว่า สองพัน ให้ print หนึ่งร้อย บาท พิมพ์เงื่อนไขต่อไปอีกได้นะคะ สามารถพิมพ์ต่อไปอีกได้ว่า elif weight มากกว่าเท่ากับ สองพัน แต่ว่าน้อยกว่า หกพัน สั่ง print หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่อยู่ในทุกเงื่อนไขที่กล่าวมาข้างต้น ให้พิมพ์ else แล้วสั่ง print สองร้อย บาทค่ะ เรามาลองรันโปรแกรมกันเลยนะคะ จะเห็นว่าค่า output ที่ได้นะคะ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เนื่องจาก weight ที่เรากำหนดในตอนแรกคือ สองพัน นะคะ ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขมากกว่าเท่ากับ สองพัน แต่น้อยกว่า หกพัน จึงปริ้นค่าออกมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ